เจ้า วันนี้มาแก้บนเจ้า เพราะว่าบนแล้วได้ประสบผลสำเร็จเจ้า ถูกหวยตัวบนอย่างอื่นก็ได้ตัวนะเจ้าไม่ใช่ว่ามาบนแต่แค่ขอโชคขอลาภอย่างเดียวนะเจ้า บนได้ทุกอย่างเจ้าสำเร็จทุกอย่างเจ้า
ที่ไหนครับ
ที่วัดปางมะกงนะเจ้า
สี่ เจ็ดแปด
แป้งมันหลุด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  เพราะเมื่อผิดอันน่ะ
อันเดียวอะกะ
อันนี่มันมา
ขอโชคลาภลูกหลานเด้อ ไปไปทางซ้ายทางขวาเนาะ ปุ๊กเตียงได้หยังปุ๊กปุ๊กเตียงได้หยัง ก้นแม่ก้นหลวงให้เราออนแม่ไปเลย
ค่ะ วันนี้น้องก็ได้เอารถจักรยานเนาะรถถีบน้อยนะคะ มาถวายให้ไอ้ไข่นะคะก็ถูกเลขท้ายสามตัวเนาะก็วันนี้ถูกน้อยก็เอามาให้น้อยวันหน้าถูกนักก็คือนักนะคะ ใครที่ศรัทธาใครหรือว่าสนจิตสนใจก็มาที่วัดปางมะกงนี่ได้นะคะ
ตัวไหน
กระเป๋า
อันนี้เอาไปเอา
เอาไปลูกที่มัน